ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายและก็ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนนะครับเด้อ ตอนนี้
เวลา
บ่าย 3ละ
<laughs>
14:35
14 นาฬิกา 14 นาฬิกา 35 นาทีโอ้
ครับผม
สิบ่าย 3แล้วพี่น้อง
ใช่ครับ
ตอนนี้บรรยากาศอยู่หน้าวัดครับ
กำลังจะออกแห่
โอ้จากหมองตั้งที่อยู่หน้าวัดย่างออกมาไกลเติบเลยพี่น้อง
นี่ครับกำลังจะออกประชาสัมพันธ์
อันนี้คือว่าบ้านยังครับเนี่ยครับ
ไอ้บ้านดงไม้ครับ
บ้านดงไม้
บ้านดงใหม่เอาบ่อันตำบลนี่ยังเกาะ
วัดบ้านดงใหม่ ตำบลทุ่งศรีเมือง
ตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิ
ครับ ใช่ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
งานนี่ยังกันนี่ครับ
งานประมาณว่างานมหกรรมแล้วก็อยากเปิดตัวเจ้าแก้วมงคลนำ
นี่ยังครับแก้วมงคล
ไอ้เป็นผู้สร้างเมืองไหมครับ
คนรู้สั่งเนี่ย
นี่ครับ
อ๋อที่ว่า
ไปนี่แม่นครับ
เป็นรูปอันนั้นเนาะ
ครับผม
ซื้อว่าอะไรเกาะ
เจ้าแก้วมงคล
เจ้าแก้วมงคล <laughs> งานจากมือครับนี่ครับ
มือ
งานนี้มื้อนี้ขึ้นสุดท้ายครับ
คือได้
สาวน้อยเพชรแพงขึ้นสุดท้ายเลย
คืนแรกยังคืนแรกครับ
ขึ้นแรกระเบียบครับ
มันคือมี15กับ17ครับ
ไอ้เมื่อวานจะเป็นมือพัก
พักมื้อนึง
โอ
พักผ่อ้น
พักไปมื้อนึง
พักยก
ครับผม
รุ่นเลขซื้อเลขพักยกก็เนาะ
แม่นครับพักซื้อเลข
<laughs> ถือว่าหลวงพ่อถือว่าครับ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อบ่
ผู้ใดถือกินกับหัวเสีย
เขียนไว้เขียนไว้ซื้อ
ฝันเขียนไว้ถือบ่ล่ะ
บ่ได้ซื้อ
บ่เขียนไว้ถูกถือบ่
ถือ
อีหยังล่ะ
30
โอ้
เออ
คือมาบอกกันญาติโยมมันสินะครับ
บ่กล้า
เอ้า
บ่กล้าเสี่ยง
บ่
ผู้ให้บ่กล้าท้องหวดนานี่
เออ <laughs>
บ่ได้
อีหยังใส่นี่คืออันนี้ยังเขาติดป้ายยังใส่ครับ7 ถึง 12นี่ครับ
งานจะลองบวชผู้ทั้ง
บ้านยังอีกบ่เนี่ย
คนใต้
บ้านพ้นดวนครับพ้นดวน
วัดบ้านสำโรงโพนดวนโอ้7 8 9 10 11 12วันที่1บวชชีวันที่2ต้อม เกชาน้ำอ้อย
มาปู
วันที่9เอื้อนขวัญวันที่11ไผ่พงศธรวันที่11เสถียรวันที่12รัชนก โอ้รายการครับ งานมหกรรมกับงานเปิดตัว
เจ้าแก้วมงคล
เจ้าแก้วมงคลโอ้ คนสร้างเมือง
คนสร้างเมือง
ปูไป
จบป่ะล่ะครับ ระเบียบสอดแจ้งจางปางบ่
มันตีกัน
บ่
วันตีสี่
บ่
ตามมื้อวันตีสี่
โอ้สาวน้อยสิสอดแจ้งหมดแล้วครับมาแรกนะครับ
สาวน้อยจักสิสอดแจ้งให้บ่สอด
วัดจำปานครนะพี่น้องเด้อครับขับแม่นมากครับบ่แม่นอยู่อันบ้านดงใหม่อยู่ได้แต่ว่ามันเพิ่นมันแสดงมาจากงานอยู่บ้านอันวัดจำปานครครับ แม่นบ่ วัดจำปานครพี่น้องเนี่ย
จะมีไฟบอกทางกลับมาอยู่แล้วครับเขาสามารถถึงทาง
จะเลยเข้าไปในบ้านนะครับ มองตรงทางโค้งนะคือยิ่งตรงกันมาเลยครับบ่ต้องไปโค้ง
มีไฟจะมี
บ่ต้อง
บอกลายทางมาตลอดครับ
FC แฟนครับมาแลกกันว่ากันมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยนะครับเด้อคนหลายครับระเบียบครับ
หลายอยู่ครับ
โอ้สาวน้อยสิมีคนมาเบิ่งบ่เนาะบาดตายแล้วมาให้กำลังใจหลายนะพี่น้องเด้อ <laughs> เอามา เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งข้างในงานนะครับเด้อ จักหน่อยครับ
เสียบดาเขามันอีแม่ได้บ่
เดี๋ยวดัก
เออเสียบดาเขา
อันนี้ขายยังครับนี่ครับ คุณแม่ขายยังนะครับ
อันรถแค่นี้บ่
จักสิบอกวางใดอยู่รถ
นะอยู่รถมีหลายอย่างบ่ครับ
ขายเหล้าขายเบียร์มีหลายอย่าง
โอ้ ก็มาขายไก่ได้นะครับครับพี่ที่
ข้างในเพิ่นบ่ให้ขาย
อ๋อ
มันขายยากเดี๋ยวก็อันกรมประสานมิตรออกมาเดี๋ยวก็อันนั้นอันนี้มาขายยาก
อ๋อ
เขาขายอยู่ข้างนอกคือเขาบ่ได้เป็นหยังอะนะเพราะว่าอยู่ในวัดไสๆเพิ่นก็บ่ให้ขายเหล้าขายเบียร์อยู่แล้ว
ครับ อ๋อ โอเคนี่บ่ร้านมาแล้ว
หืม อยู่ไสล่ะน้ำแข็ง
เฮ้อมาเอาน้ำแข็งมาสร้างน้ำแข็งกันเลยครับ
โอ้ยนั่นเด้น้ำแข็ง
ไปไหนพารับจอบ
แม่นครับมา
แล้วพวกนะผมที่นี่
วิธียุทธพักผ่อนครับ นี่สาวงามบ่ครับเนี่ยครับสาวงามนี่ บอสโจเพิ่นสิหาแต่สาวงามในขายของ
มีร้านค้าร้านหนึงอยู่ครับเหมือนจะบ่งผมสิมาบ่ผู้บักงามเลยอยู่หน้าปากทาง
โอ้ไปอันไปยังก็ไปอุบลกับสาวขายข้าวจี
ไปขายที่ละเห็นอยู่
ไป
สาวขายตุ๊กตา
สาวยิงปืนน่ะนะ มาจะป่าท้องสิสาวยังนอต่อไปเลย ตามพี่น้องตามมาสภาพเบื้องทางในครับพี่น้อง
ไปได้ยุ่งตัวว่านะ
โอ้เสียงเพลงคือมาแล้วติดลิขสิทธิ์แล้วครับ อันนี้ทางเข้าหน้าวัดครับ ร้านค้าร้านขายนี่เต็มอยู่ในวัดอยู่เลยครับเนี่ยมองที่ว่ากั้นสังกะสีสิบ่มีร้านค้าร้านขายอันนี้มีร้านค้าตั้งแต่ทางเข้าวัดเข้าไปเลยครับพี่น้อง
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ติดลิขสิทธิ์ตัวนี้ครับ โอ้ร้านค้าร้านขายหลายครับเสื้อผ้าก็มีครับพี่น้องไม่ตัวงามครับ ตัวละร้อยตัวละร้อยป่ะครับนะครับ ตัวละร้อยป่ะครับ โอ้พี่ตัวงามครับพี่น้อง เสื้อกันหนาวครับพี่ เสื้อกันหนาวก็ตัวละร้อยป่ะ <laughs> สายข้าวจีบ่มาบ่สายข้าวจีทางนี้ <laughs> สาวยิงปืน อันนี้ก๋วยจั๊บอุบลโอ้ก๋วยจั๊บมาจากอุบลเลย โอ้หมากยังกันครับ แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ เห็นสาวงามบ่เห็นสาวงามบ่ จะครับตามไปหาให้ไปให้ลุงจู่ <laughs> ดีเขายังเนี่ย
สาวงาม
มานะคือบ่แก่แต่นะห่อยังห่อส้มคือบ่แก่นะ <laughs>
ห่อของนี้ห่อของนี้
เอ้านี่คือบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยโอ้คนขับรถบ่
ครับมาแจ้งพอถอ
บ่โอ้
เจ็ดมือเดียวเลยครับ
คนไปไสล่ะครับ
ต้น ไปได้แค่ตัว
บ่เออ แล้วงานตัวไสไปนี่
แต่ราคามัน
บ่
บ่ระเบิด
บ่ระเบิดมื้ออื่น
เออ
แล้วมันก็สิที่พยายามมา
ม่วนยังไงวะเจ้าก่อนน่ะ กินเพื่ออยู่บ่ม่วนยังไงบ่เมื่อคืนนี่
ถือเลข
เออพลมาเตอร์
30เนาะถือเลขบอกเต็มๆ 30ไหมมันออก 03มันออก30
เออ ถึงเลขแล้วอะไรก็จะก่อนนะ
งวดที่แล้วกันงวดที่แรกออกงวดที่แล้วก็ได้หา60,000งวดนี้เขาบ่น้ำเด้อข่อยฝากข่อย
ถือเลข
งวดที่แล้วฝันว่าไหนก็ได้ 3003ฝันว่าไหน
3 ถือเลข30เนาะ ที่เอเชียมัน
ตอนนั้นรถไฟไหน
โอ้
รถคันเก่าที่ว่าเพิ่นเซาเอาแรง
เออ 903มันนะ
เพิ่นเซาเอาแรงก็เลยซื้อ
เออ
มันบอกมาออกวันนี้
โอ้ยดวงเนาะ
ก็ไม่ถึงวันนี้เลยนะ
วันนี้ก็ลืมมันเด้
เนี่ย
ลืมเดี๋ยวก็ไปห่วงรถคันนี้ขี่คันใหม่
เป็นแต่แล้วไหวบ่ล่ะเลยที่ก็ยังประมาณจากอันโอ้ยคำมันเนาะมันเนาะ
บ่
ไปซื้องวดหนาได้ตัว 30ย่อยวะ
3 ทุ่มแล้วไปแรง อ่ะตามมาพี่น้องตามมาบ่อีก
อยู่ไหนยังไงซัก ยังไงจ้า
<laughs>
บอกลูกน้องเฮ็ดไว้ พี่ไลฟ์สดทางนี้ด้วย
โอ้ บ่แม่นสิ บอส
ยังไงสดถอดจอถอดแตกเนี่ย
<laughs> บอสโจสิมาเห็น ดังนะครับคันมาได้ มาเห็นนะไปอุบลนี่สิเห็นสาวขายข้าวจี้บ่ไป อีหยังก็สาวยิงปืนอันนี้สาวหยังสาวขายก๋วยเตี๋ยวบ่บัดนี้ครับนี่ <laughs> แม่นบ่
เล่าเรียนเฟซมาเป็นดอกพญาน่ะจะไปออกกับเรา เฮ้ย บ้านเจ้าพระท่านสมัยบาทเลย
<laughs> อืมเออ
แย่มากเลยวันนี้เป็นหมอลำคอนเสิร์ตของสิ
<laughs> อืม
อะไรวะ
อะไร
ซักก็ยิ้มรอซัก
หนึ่งลุงที่ว่า
วันนี้เป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพง้
โอ
เล่นซอดแจ้งวันนี้
ซอดแจ้งเป็นตาซอดแจ้งไหม
มาเยอะๆเลย
เป็นตาซอดแจ้งไหมแมลงนี้ <laughs> บ่
ซอดแจ้งวันนี้ซอดแจ้งระเบียบก็ซอดแจ้ง มาอุดหนุนแม่ค้าเลยแม่ค้าน้อยมากวันนี้
อ่า อืม
ร้านตาสักอยู่ตรงนี้
เออ
มาอุดหนุนเยอะๆหมอลำซอดแจ้ง
ครับ หมอลำซอดแจ้งแต่ว่าเขาจะให้แจ้งไหมล่ะ
แจ้งค่ะระเบียบยังแจ้งเลย
<laughs> บ่เอาโอเคโอเคครับ
ระเบียบตี 4นะลำลาตี 5ก็พอแล้ว
โอ้ สุดยอดสุดยอดคือเสียงหวานเนี่ยเจ้
ขอให้มาเยอะๆ
เออ <laughs> มานะครับเด้อมาอุดหนุนมานะครับมาแรกนะครับเนี่ย
มาคนงานเนาะ มาอุดหนุนแม่ค้าเยอะๆนะครับ
กันเองกันเองครับกันเองครับเนี่ย
กันเองกันเอง
ครับครับ
ถูกแกแถมฟรี
น่า <laughs> คือเจอ
รีสอร์ทเสียเอง
เออ <laughs> คือนะ มาตามมาพี่น้อง โอ้ร้านค้าเริ่มตั้งแล้ว
ค้าขายมาอุดหนุนเยอะๆ
อืม
มาเลยครับมาลำนี้วันนี้
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงระดับประเทศครับ
อืม เออ
ดูพ่อค้าใส่สโลงเสีย
เออ เออ
สาวน้อยไปบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงระดับประเทศครับมาเลย
อืม น่า
กำลังลงจัดร้านนี่
ย่างยังกันนี่ครับ
หา
ขายก๋วยเตี๋ยวจ้า
ถูกใจแถมฟรี
โอ้ขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวขายลูกชิ้น
เสียค่าที่บ่เนี่ยครับ
เสียจ้า
เสียครับ
จักบาทครับเนี่ยร้านจักบาท
เพิ่นว่าท่านหูเพิ่นจะเอาหลายปาน้ใด
โอ
ถูกใจแถมฟรีเลี้ยงไม่อั้น
น่า
ถูกใจแถมฟรีแม่ค้าน้อยมากมาแต่หัวค่ำซอดแจ้งค่ะ
<laughs>
มาเยอะๆร้านเจ๊สักหมวกแดงอยู่ที่นี่ปากซอย
ร้านอะไรนะร้านเจ๊อะไรนะ เออ
ถูกใจแถมฟรี
เออ
เหล้าขาวกันเอง
เออสุดยอดสุดยอด
แถมน้ำสุดยอดวันนี้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นซอดแจ้งค่ะ
สุดยอดยอด ครับมามาพี่น้องมามา
มาเยอะๆมาพี่น้องกับบ้านเฮามาหลายๆนะครับมาอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะครับเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงบัตรละ100 บาท
เออ
มาเยอะๆนะครับ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไลฟ์สดขอบคุณมากๆนะวันนี้แม่ค้าน้อยมาก
ครับ ครับครับ
ซื้อหนึ่งแถมห้า
<laughs> เอ
สุดยอดค่ะ
แถมอ่านด้วยตัวนี้
อสุดยอดสุดยอดสุดยอดอืม
ไลฟ์สดไปเลยนะไม่ใช่ว่า มาดูเราแล้วไม่ไลฟ์นะ
ไล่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 
แล้วมันก็สิหลายอยู่แล้วเขาจะได้ไปไม่ไหม
ก็บัวแล้วก็มีอายุนี่หลาย
ว่าต้องมีเนาะแล้วห้องที่อุ่นใจสิมานั่งใจเย็น
<coughs> โอ้อันนี้อย่างเนาะเนี่ย กูเก่าป่ะครับเนี่ยอย่างนะครับเนี่ย อ้อมนะครับรอบแรกวัดครับ โอ้ต้นไม้หลายร่มเย็นครับพี่น้อง แต่ว่ารถเวทีสัญญาพันมาอยู่ครับเนี่ยสิบ่าย 3แล้วพี่น้อง โอ้ยเวทีตั้งคำนี่แล้วมันนะครับ จังซี่แหละครับเข้าบ้านเป็นจังซี่แหละพี่น้อง อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อขอบคุณขอบคุณหลายครับที่มาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วเมื่อแล้วก็
เห็นบาทจะได้ล่ะ
เสียงยังเสียงยังโอ้เวทีโอ้รถเวทีอยากมาฮอดครับพี่น้อง <laughs> สิบ่าย 3มาเดี๋ยวโอ้คำครับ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  เบิ่งแล้วเมื่อแล้วก็อยู่ซื้อได้พี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปสุขสุขคนครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ